สวัสดีครับเฮีย ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้เกียรติ
มีอะไรว่ามาเข้าเรื่องเลย
ผู้การเอกไอ้คนนี้แหละครับที่มันจะทำให้แผนของเราเนี่ยสะดุดผมเลยมีความคิดเห็นว่าเราสองคนน่าจะลงขัน
เท่าไหร่
ปิดบัญชีมันซะ คนละล้าน
แพงไป
แล้วเฮียสะดวกเท่าไหร่
ไม่สะดวกเลย คำว่ารอมชอมของอัวคือต้องไม่ฆ่าใครต้องไม่มีใครตาย
เฮียนี่เฮียฝันว่าเราจะแบ่งปันพื้นที่แล้วใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ย
พอ เลิกเพ้อเจ้อ เลิกคุยหมดธุระ
เดี๋ยว
อาหง อาหง มึงทำแบบนี้ทำไม
อัวมีอีกหนึ่งข้อเสนอ
อะไร
อัดใช้ แลกกับอีนี่
กูถามจริงๆมึงต้องการตัวอาชัยไปทำอะไร
แล้วอาใช้อยู่กับเฮียหรือเปล่า
ไม่อยู่มันหนีไปแล้ว
อย่ามาโก
กูสั่งให้มึงปล่อยอาหง มึงไม่ปล่อย มึงต้องตาย กูสั่งให้ปล่อยอาหง
ถ้ามึงไม่เอาอาใช้มา มึงก็อย่าหวังนะว่ามึงจะได้อีนี่ไป
เสียงปืนมาจากทางนั้น
อาชินลือรออยู่ข้างนอกนะอย่าเข้าไปข้างใน
อาซัน หรือดูแลตัวเองด้วยนะ
หยุด หยุด ผมบอกให้หยุดไง ถอยไป ถ้ามึงไม่อยากให้หนังดีตายอ่ะ
แม่
ปล่อยเอาหงเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นมึงก็ตายที่นี่เหมือนกัน
แม่
บอกมาว่าใช้อยู่ที่ไหน มึงจะบอกไม่บอก
พอกูยอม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 ปล่อยอาหงกูยอมแล้ว
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วเอาผมไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรอาหง
แม่อยู่กับตัวเฮียก่อนนะ
ระวังตัวนะลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไม่เป็นไรแล้ว เรื่องไม่ต้องกลัว สัญญา สัญญา รีบพาแม่หนีไป
ไม่ ถ้าจะไปเราต้องไปด้วยกัน ถ้าตัวเฮียไม่ไปตอนนี้ตัวเฮียเสร็จมันแน่มันวางแผนจัดการตัวเฮียโดยเฉพาะ
พวกมันต้องการอะไรกันแน่
อาชินบอกว่า มันวางแผนป้ายความผิดให้ตัวเฮีย
ตัวเฮียครับ พวกตำรวจแห่กันมาแล้วครับ
BUGABOO INTER